ยัง เฮ็ดแพะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม การไพหญ้าคาเนาะครับเนาะ การไพหญ้าคา มันก็สิมีไม้นะครับ ผมมีไม้ ไม้อันนี้เขาเอิ้นไม้หยังก็ลุง
ก้านหญ้า
อันนี้ไม้หยังก็
ไม้ก้านหญ้า
โอ้ไม้ก้านหญ้า
เอิ้นไม้ก้านหญ้า
มีไม้ก้านหญ้าแล้วก็มีหญ้าคา
มีหญ้าคา
มีหญ้าคาแล้วก็มีปอฟาง
เสือกฟาง
ครับ นี่ครับ มึงสังเกตดีๆนะครับเด้อเห็นบ่หญ้าคาเขาสิวางไว้ข้างล่างเนาะ วางไว้ข้างล่างเป็นแถว บัดนี้ก็ขึ้นมาปุ๊บนั่นเห็นบ่มัด แนมให้ทันเด้อครับเด้อ <laughs> แนมให้ทันเนี่ยแบบนี้ ครับแต่ไม่ให้แน่นๆนี่มันก็สิแน่นเนาะ
แต่กดทางใต้เดี๋ยวมันก็สิแน่นบ่กดบ่แน่นเลย
โอ้กดข้างล่างนะเห็นบ่มือข้างซ้ายนะครับ มือข้างซ้ายนะเก็บข้างซ้ายนะครับ
เราต้องบีบพับ
นี่ครับบีบพับข้างล่าง
มันต้องพับไว้มันค่อยสิบ่หมุน
นั่นเห็นบ่
มันสิหมุนเลยนะ
ดึงเข้าไปเนาะ
ดึงเข้าไป
ดึงเข้าไปครับ
เวลาเฮา
วิธีการเฮ็ด
เวลาเฮาดึงมาแล้วปุ๊บนี่เฮาสิบิดได้นี่ บิดปุ๊บมันสิอันนี้เลยมันสิบิดเลยมันสิอันนี้เลย มันสิแน่น
จับไว้แล้วก็เฮ็ดรอบนึงแม่นบ่ล่ะ
เนี่ย
ครับ นี่ครับขึ้นมาปุ๊บเกี่ยวปุ๊บนั่นเห็นบ่
ต่อเสือกที่ประเทศนี้
ต่อเสือกบัดนี้เสือกเบิดแล้วก็ต้องต่อครับ
ต่ออีก
<laughs> วิธีการต่อเสือกครับผมนั่นครับ
คันบ่ต่อก็ได้แต่มันเปลือง
มันเปลือง
ต่อก็ต่อได้อยู่แต่ว่ามันเปลืองนะครับ
มันเปลือง
มันเปลืองเสือกเลย
มันเปลืองแล้วก็มันบ่ไข่แข็งไอ้บ่ไข่อยู่นำเนาะ
บ่เคยอยู่ทับก็อยู่
มันสิรูดมันสิรูดมันต่อไป
บ่รูดทับ
อ๋อบ่รูดเลย
บ่ทับ
ครับ
มันเปลืองเสือกนะมันสอด
มันเปลืองเสือก
เปลืองเสือกหลาย
ครับ ก้านหนึ่งก้านหนึ่งก็ประมาณ1วินาทีไอ้กำหนึ่งเนาะเขาเอิ้นกำหนึ่งเนาะกำหนึ่งเนี่ยเห็นว่ากำหนึ่งเนี่ยกำหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดก้านนะประมาณหกเจ็ดก้านนะครับนี่นะส่วนไม้นี่ยาวเท่าไหร่ครับนี่
ยาวประมาณ
2 เมตรบ่หรือถึงบ่
เมตร50
เมตร50บ่โอ้นี่ครับ ไม้ก้านไผ่นี่ยาวประมาณเมตร50
ไม้ก้านหญ้า
ไม้ก้านหญ้ายาวประมาณเมตร50เนาะไม้ก้านหญ้าเอาไว้ไผ่หญ้าคานี่ครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแบบโบราณโบราณนี่ <laughs> คือบ่ได้ปรับปรุงบ่ได้พัฒนาหยังไงเนาะแม่นบ่ล่ะบ่ได้เฮ็ดโตเฮ็ดหยังตั้งนั่งคือเอาแบบธรรมชาติเลยนั่งในโต๊ะในตังธรรมชาติเลยครับผมเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดไอ้เฮ็ดโรงไผ่หญ้าอยู่เพิ่นน่ะเฮ็ดเป็นกะเป็นเถียงน้อยเนาะว่าจะข้าวเดี๋ยวผมก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่น เฮ็ดจั่งใด เป็นโรงไพหญ้าโดยเฉพาะเลย มีหลังคาพร้อม <laughs> มีโต๊ะนั่งพร้อมเพิ่นนะ ครับผม อันนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ